ตอนที่1 เสียงจากอดีต ณ จังหวัดเชียงใหม่ ปลายปี พ.ศ. 2567 แก้ว อย่าลืมรายงานผลการทดลองส่งให้หัวหน้าเย็นนี้นะ เสียงเพื่อนร่วมงานดังขึ้นในขณะที่แก้วกำลังง่วนกับการตรวจสอบเครื่องวัดความถี่กาลเวลา เครื่องมือนวัตกรรมใหม่ที่ทีมของเธอพัฒนาเพื่อศึกษาการสั่นสะเทือนของกาลเวลา และความเป็นไปได้ในการเดินทางข้ามภพ แก้ว สาววัย 24 ปี เป็นคนรักเหตุและผล มีตรรกะค่อนข้างสูง เธอเชื่อในหลักการทางวิทยาศาสตร์มากกว่าเรื่องเล่า หรือความเชื่อที่ไม่มีข้อพิสูจน์ แม้เธอจะเกิดและโตที่เชียงใหม่ เมืองที่อบอวลไปด้วยตำนานและประเพณีลึกลับ เธอกลับมองเรื่องเหนือธรรมชาติว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง แต่สิ่งที่ทำให้แก้วเริ่มหวั่นไหว คือฝันประหลาดที่เธอเห็นมาตลอดหลายเดือน ชายในชุดโบราณเรียกเธอว่า แม่หญิงแก้ว และมักพูดประโยคเดิมซ้ำๆ เจ้ายังมีภารกิจที่ต้องชดใช้ ทุกครั้งที่เธอตื่นจากฝันนั้น ความรู้สึกเจ็บปวดและห่วงหาในใจของเธอเหมือนจะตามมาด้วย เธอไม่เข้าใจว่าทำไมฝันเหล่านี้ถึงสมจริงราวกับเธออยู่ในนั้นจริงๆ คืนนั้นในห้องทดลอง แก้วทำงานดึกเพื่อทดลองเครื่องบันทึกความถี่กาลเวลา ที่กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ เธอตั้งค่าการวัดความถี่เฉพาะตัวที่คิดว่าอาจช่วยเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างการสั่นสะเทือนของเวลาและพื้นที่ ทันใดนั้น เครื่องเริ่มสั่นอย่างผิดปกติ ไฟในห้องดับพรึบ พร้อมเสียงคลื่นพลังงานก้องในอากาศ ราวกับมีบางอย่างกำลังแทรกเข้ามาในมิติของเธอ แก้ว เสียงเรียกดังขึ้นในความมืด เสียงที่เธอได้ยินในฝันหลายครั้ง แสงวูบวาบวาบขึ้นรอบตัว ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบงัน เธอหมดสติ ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แก้วรู้สึกตัวอีกครั้ง และพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงไม้ในเรือนโบราณ เธอรีบลุกขึ้นด้วยความตกใจ แต่ต้องชะงักเมื่อเห็นมือของตัวเองดูอ่อนนุ่ม และแต่งด้วยกำไลทองคำ นี่มันอะไร เธอพึมพำ ก่อนจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังเข้ามา แม่หญิงแก้วเจ้าคะ ท่านพ่อให้มาตามไปเรือนใหญ่ หญิงรับใช้ในชุดไทยยืนยิ้มแย้มอยู่ตรงหน้า แม่หญิงแก้ว เรือนใหญ่ แก้วงุนงงไปหมด แต่ก่อนที่เธอจะถามอะไรต่อ หญิงรับใช้ก็เดินเข้ามาจูงมือเธอออกไป แก้วถูกพาไปยังเรือนใหญ่อันโอ่อ่า ขณะที่เธอก้าวเท้าเข้าไป สายตาของผู้คนในชุดโบราณต่างจับจ้องมาที่เธอ บางคนยิ้มให้ บางคนมองด้วยความระแวง ที่ปลายห้อง เธอเห็นชายหนุ่มในชุดทหารยืนอยู่ ใบหน้าคมคาย แต่แฝงด้วยความเศร้าสร้อย เมื่อเขาเห็นเธอ เขากลับดูเหมือนมีความหวังเล็กๆในดวงตา แม่หญิงแก้ว เขาเอ่ยเสียงเบา แต่ทว่าเต็มไปด้วยอารมณ์ที่อัดแน่น แก้วยืนนิ่ง เธอจำเขาได้ทันที นี่คือชายที่เธอเห็นในฝันมาตลอด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เธอพึมพำ ก่อนที่ความทรงจำบางอย่างจะไหลบ่าเข้ามาในหัว ภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งหน้าตาเหมือนเธอ แต่กลับมีชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในหัวใจของแก้วมีทั้งความกลัว ความสับสน และคำถามที่ท่วมท้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจในยุคปัจจุบัน ความรักและความผิดพลาดที่เธออาจเคยมีในอดีต แง่คิดแรงบันดาลใจในตอนนี้ บางครั้งสิ่งที่เราไม่เชื่อหรือมองว่าเป็นไปไม่ได้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ การเผชิญหน้ากับอดีตไม่ว่าจะจริงหรือในเชิงสัญลักษณ์ อาจช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและจุดมุ่งหมายในชีวิตมากขึ้น
เสียงลมพัดผ่านในกาลเวลา นำพาใจฉันย้อนคืนไป ภาพเธอชัดเจนในสายตา คือรักที่เคยหล่นหายไป แม้เวลาจะพัดพาฉันไกลแต่หัวใจยังรอพบเธอแม้ชาตินี้หรือชาติไหน จะขอแก้ไข ให้สมคำสัญญา ย้อนรอยรักข้ามภพข้ามกาลกลับไปหาวันวานที่เราพลาดไปจะขอชดใช้ได้รักหมดหัวใจเพื่อให้เธออยู่เคียงข้างฉันอีกครั้ง ดวงจันทร์ลอยลับฟ้าดังฝัน สะท้อนเงาความหวังที่ริบหรี่ แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยรอยฝัน ฉันพร้อมฝ่าฟันเพื่อเธอคนนี้ แม้เวลาจะพัดพาฉันไกลแต่หัวใจยังรอพบเธอแม้ชาตินี้หรือชาติไหน จะขอแก้ไข ให้สมคำสัญญาย้อนรอยรักข้ามภพข้ามกาลกลับไปหาวันวานที่เราพลาดไปจะขอชดใช้ได้รักหมดหัวใจเพื่อให้เธออยู่เคียงข้างฉันอีกครั้ง แม้ต้องเสียทุกสิ่งในโลกนี้ขอแค่เพียงได้พบเธออีกทีดังดาวที่ลอยบนฟ้ามน ฉันจะเป็นแสงในใจเธอ ย้อนรอยรักข้ามภพข้ามกาลกลับไปหาวันวานที่เราพลาดไปจะขอชดใช้ด้วยรักหมดหัวใจเพื่อให้เธออยู่เคียงข้างฉันอีกครั้งหากรักนี้คือพันธนาการขอให้ฉันได้ย้อนคืนไปไม่ว่าจะผ่านกี่ร้อยราตรีกาลจะตามหาเธอจนพบในทุกชาติเอ่ย